New money, suit and tie. I can read you like a magazine. Ain't it fun?
สวัสดีค่ะ ครูเบล chinadolls จาก House of Dance Studio นะคะ
In the middle, in the middle, in the middle, in the middle right now.
วันนี้ก็เป็น Dance Technique ตอนที่ 2 แล้วนะคะ จะเป็นเรื่องของการฝึกทำ flat back นะคะ ส่วนการทำ flat back นั้นเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
You know that I want you, and you know that I need you.
สำหรับการฝึกการทำ flat back นะคะ หรือการทำหลังให้แบนเวลาที่เราก้มตัวลงนะคะ ง่ายๆเลยเวลายืนนะคะ ให้ทุกคนยืนเข่าตึงหลังตรงนะคะ แล้วก็หาอะไรก็ได้นะคะ ถ้าคุณอยู่ที่บ้านให้หาโต๊ะหรือหาอะไรที่ขยับไม่ได้นะคะ เอาที่แข็งแรงนิดนึง แล้วก็ให้ยืดหลังเนี่ยลงไปเวลาที่เรายืดหลังนะคะ ให้สะโพกกับขาเราอยู่ตรงกันนะคะ เราก็เอามือจับนะคะ อย่างในโรงเรียนเราก็ใช้บาร์นะคะ เอามือจับบาร์แล้วยืดหลังให้แบนลงไปแบบนี้นะคะ เวลาที่ทำท่านี้ให้จำไว้ว่าคอกับหลังเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอกับหลังต้องอยู่ในเลเวลเดียวกันแบบนี้ ขากับสะโพกจะต้องตรงกัน อย่าให้สะโพกชิดไปด้านหลังนะคะ ให้อยู่ขากับสะโพกตรงกัน หลังกับคอนะคะตรงกันแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่เก่งแล้วนะคะ เราก็สามารถฝึกเพิ่มความแข็งแรงได้โดยการเขย่งปลายเท้าขึ้นแบบนี้นะคะ แต่สำหรับใครที่ยังเพิ่งฝึกใหม่ๆนะคะ ก็ให้ใช้หาที่ยึดแล้วก็ ให้เราฝึกทำหลังแบนให้เป็นก่อนนะคะ ง่ายแค่นี้เองนะคะ การทำ flat back นะคะ ซึ่งประโยชน์ของการทำ flat back นั้นเนี่ย คุณผู้หญิงก็จะมีหลังที่ตรงขึ้นแล้วเวลาที่เราไปเต้นนะคะ อย่างท่าที่แบบเป็นการเอนหลังนะคะ flat back แบบนี้นะคะ คุณก็จะสามารถทำได้สวยงามนะคะ อย่างใครที่อยากเต้นท่าที่มีหลังแบนนะคะแบบนี้นะคะ ก็นำไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ